เพลงอยากมีใครกด love อยากให้มากด love ไม่ใช่แค่มากดไลค์คนโสดเหงาใจอยากมีใครมารัก พอเหงาทุกทีอยากมีคนมาทักส่งข้อความรักรัก รักคนกดไลค์ยามว่างอำไม่เคยห่างเฟซบุ๊กนั่งลังลุกลุกอยู่กับเฟซบุ๊กทั้งวัน แชร์รูปลงบนกระดาน แชร์ภาพส่งข้อความหวานหวานรอให้เพื่อนเปิดอ่านรอคนมาถูกใจ ในโลกออนไลน์เพื่อนนั้นมากมี แต่ความจริงนี้ยังคงเดียวดายพิมพ์ว่ายังโสดก็มีแต่คนถูกใจ บอกไม่มีแฟนก็พากันมากดไลค์ไม่รู้วันไหนจะมีใครกด love อยากให้มากด love ไม่ใช่แค่มากดไลค์คนโสดเหงาใจอยากมีใครมารัก พอเหงาทุกทีอยากมีคนมาทักส่งข้อความรักรัก รักคนกดไลค์ เฟซบุ๊กคือเพื่อนคลายเหงา คอยถามทุกคราวว่าคิดอะไรอยู่ พิมพ์แจกแจ้งแจ้งให้รู้ พิมพ์ให้ได้เห็นได้ดูบอกกำลังเหงาอยู่ คนดูก็ถูกใจ ตื่นนอนก็นอนบอกเล่า อาบน้ำกินข้าวก็ยังมากดไลค์เข้าเรียนเข้ากระทำงานทุกสถานการณ์คอยมาถูกใจ เฟซบุ๊กรอให้คนกดไลค์แต่ว่าหัวใจรอให้ใครกด love อยากให้มากด love ไม่ใช่แค่มากดไลค์คนโสดเหงาใจอยากมีใครมารัก พอเหงาทุกทีอยากมีคนมาทักส่งข้อความรักรัก รักคนกดไลค์